สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Story with CakeCat
วันนี้นะคะ เราสองคนนะคะจะมา
แข่งเกมค่ะ ซึ่งมันก็คือเออเราจะมาร้องเพลงประชันกัน
เออเราหาอะไรเล่นซะหน่อย
ใช่ ซึ่งเกมที่เราจะมาเล่นในวันนี้นะคะ เราจะเล่นเกมโดยมีกติกาว่าเรานะคะ จะมีเพลงทั้งหมดอยู่ในนี้นะคะ สิบหก เพลง ซึ่งเราเนี่ยจะทำการสุ่มเพลงขึ้นมา แล้วแต่ละรอบนะคะ เราจะได้เพลงไม่เหมือนกัน ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยจะต้องร้องเพลงของตัวเองอะที่ตัวเองจับได้ ให้แบบผ่านฉลุยไปได้ด้วยดี
เออให้จบท่อนฮุก
ใช่ โดยที่ไม่ไปร้องเพลงของอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าใครเนี่ยมีสมาธิกับเพลงของตัวเองได้จนร้องจนจบเนี่ย ก็จะชนะไปนะคะ
เราไม่ตัดสินที่ความเพราะนะคะ เพราะดูจากทรงแล้วมันไม่น่าจะเพราะได้
ถ้ามันมีการเพี้ยนก็ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันน่าจะเพี้ยนอยู่แล้ว แล้วก็วันนี้ก็มาดูกันว่าเราเนี่ยจะชนะหรือเปล่า
เฮ้ยเราน่าจะเราน่าจะแพ้เราเราเป็นพวกแบบไปตามทุกเสียงดนตรี
เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ไปเริ่มกันเลย เย้ Time Zone วี เอส
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนค่ะ
แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันพลาดตรงไหนหรือวันเวลายังผ่านไปนานไม่พอ ไม่ว่านานเท่าไรไม่ว่าคุยกับใคร ยังคงเหมือนเดิมแค่สักครั้งได้ไหม
ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม
ไม่ว่านานเท่าไรกูจำเพลงไม่ได้
เธอรับได้ไหม
โอเคแพ้แพ้จำเนื้อเพลงไม่ได้
ว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหมอยู่เล่นกันเพลินอยากได้แฟนเก่าเพิ่มไหม
วี เอส แฟนใหม่หน้าคุ้น
เฮ้ย ว่าฉันน่าจะได้นะ น่าจะได้แหละ
คิดดี
เดี๋ยวแผนเต้นให้ด้วยมีคนเต้นตาม
ๆเอายัง
หนึ่งสอง
แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร
ดีอย่างนี้
ยังจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันเธอโกหกฉันไปเพื่ออะไร
ร้องจบแล้ว
สุดท้ายแล้วเป็นไง แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นจังร้องต่อดิแฟนใหม่เธอนี่ดู
เขาจะขุนเลยเหมือนกับคนอ้าวก็ฉันร้องจบแล้วอ่ะ
ไม่มีอะไรตอนหนูเลย
เสมอค่ะเสมอ
ผู้สาวขาล้อ
ลาวอะ
เขาเป็นผู้สาวขาลอบอแมนผู้สาวขาเรียนบอแมนขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่การบอกกันบ้านบ่เคยมีข้อสอบสิเอาไปไหนยังบ่ฮู้แต่ที่ฮู้วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญบ้านใด ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเจอนั้นเลิกกันกับเขา
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่
เรื่องของสองเขาจะเป็นไปได้บ่ไม่ได้เข้ามาฝึกกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอซ้อมเบิ่งกันได้บ่ผู้สาวขาลออยากเป็นผู้สาวอาย ชนะได้ไงวะ
นอกจากชื่อฉัน
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จงทาพาสุธา
นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจ
ดวงหัวใจและดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่าน
และพอจำมันได้อยู่ นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหมอ้าวร้องร้องผิดเนื้อว่ะ
วอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
เฮ้ยลืมเนื้อ
เย้
ขนาดได้เพลงที่ง่ายกว่ายังแพ้เลย
ดูดิ ฉันดูมีสติปะเห็นปะ
เดี๋ยวนอกจากชื่อฉันมีสิ่งอื่นไหมที่เธอใส่ใจพอจำมันได้อยู่เจเจอความรัก
เสียจากความรัก
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะแพ้อีกแล้ว
ฉันชนะ
หลงรักคนมีเจ้าของ
ถ้าเธอรักฉันจริง ถ้าเธอรักฉันจริง
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงชอบแฟนชาวบ้าน
ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนีฉันไปให้ไกล
ทั้งที่รู้ตัวว่าน่ารักถูกใจนัก
อย่าอยู่กับฉันเลย
แต่อย่างนี้
อย่ากอดฉันไว้เลย
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็น
คนที่ยังแฟนเก่าไม่ได้แบบฉันไม่ควรได้รับความรักจากใคร
รู้ว่าคงทำได้แค่เท่านี้แค่พบเธอคิดถึงและนอนฝันดี
เสมอค่ะ สุดยอด อุ้ยเข้ากันดี
เอออยากโดนเขาเป็นเจ้าของ
ทำไมฉันได้แต่เพลงช้า
ให้เธอมีสติไม่เป็นไรหรอก
เข้ากันดี
อยากลองเคยเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดีดี
ฉันไม่เคยเจอใคร ไม่คว้า ไม่สายไม่สมบูรณ์ไป ไม่มอง
มีหรือเปล่าที่มาวนเวียนกับใจ
อย่าไรหรือเอาแต่ ใจ
รักที่มันมีเพียงแค่หนึ่งเดียว
แต่มี อะไร
ที่เราจะใช้กันสองคน
ไม่ธรรมดา ฉันไม่เคยเจอใคร ไม่เร็ว
ไม่เร็ว
ไม่ช้าไม่น้อยเกินไป
ไม่ช้าไม่
แต่มีอะไรที่ดีกว่าเธอ
อะไรที่ดีกว่าใคร ลงตัว
ลงตัว
กับใจอยู่กันได้พอ
กับใจอยู่กันได้พอด
ดี เสีมอค่ะว่าแคนร้องเพลงแคนจบแล้วช่วยร้องเฉย
เสมอ ใช่ค่ะ คุยเก่งว่ะ วัดปะล่ะ
ๆสายตาหลอกกันไม่ได้
วัดปะล่ะ
โอ้ยมันต้องไปวัดประหลาดแน่เลยอ่ะ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
เขาว่าสายตา มันหลอกกันไม่ได้
ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more
เขาพูดกันว่าสายตามันสิ่งเดียวที่หัวใจ
เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น
หัวใจเท่านั้ น
อยากจะใจใครมากกว่าฉัน
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ ฉันแพ้อยู่เนี่ยฉันแพ้
แค่ที่รัก
จำเลยรัก
แค่อยากเรียกเธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักผิดไหมที่ใจมันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอไม่คิด
หนึ่งคือเธอได้เห็นฉันเป็นคนอื่นไกลเชื่อเธอว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นนะ ไม่ทำ
แค่อยากให้เธอได้รู้
มัน
I wanna love you
จำเลยแย่ ฉันไม่มีอะไรจะกลับ
ห้ามแล้วหัวใจก็ยังไม่ฟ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 ั
นี่คือเธอได้เห็นฉันกับคนอื่นไกลเชื่อเธอว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใดเธอที่รักเธอยังฟังอยู่ไหมขอต่อไปมันก็สำคัญเธอกันทุกคนสอง
ง โว้ โว And I wanna love you เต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  แค่อยากเรียกเธอที่รัก แต่เธอไม่ต้องมารัก แถมให้ด้วย
ยอม
เย้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็หวังว่าเออทุกคนจะมีความสุขกับการเล่นเกมของเราแล้วเราก็จะพยายาม
แล้วก็ทุกคนก็ถ้าเกิดทุกคนปวดหัวแสดงว่าคลิปเราประสบความสำเร็จ
ใช่ เพราะว่าเราก็ปวดหัวเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะพยายามหาเกมมาเล่นอีกเรื่อยๆนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วดีกว่า
ถ้าคนชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ
ใช่ สู่ หกร้อย subscriber เย้
เย
ช่วยกันก้ด sub ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ช่วยกันกดซับด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แปลกที่ทางนี้กู
เพราะไม่แน่ใจเอาหน้ามาไกลตลอดเวลาฉันเวลาฉัน
เวลาฉันนะเวลาฉันต้องการใครก็เป็นเธอที่มาก่อน
ว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้น หยุดเล่นกันเพื่อนเล่น